Amazing อุดรธานี อี พี สองครับ มื้อนี้เฮาสิมาชมวัด หายโศก หรือวัดพญาครุฑปรเมศวร ตามตำนานเล่าว่าพญาครุฑปรเมศวรเป็นผู้เปิดขุมทรัพย์ให้แก่ปวงชนชาวโลก ผู้ใดที่ไปสักการะบูชาเป็นการเปิดขุมทรัพย์ให้แก่ตนเอง
เป็นวัดที่มีพญาครุฑปรเมศวรครับ
พี่น้องป้องปายทุกผู้สุคน อย่าลืมไปไหว้พญาครุฑเพื่อเปิดขุมทรัพย์ให้แก่ตนเองเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็จะมี
เย็นร่มรื่นครับ นะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในโบสถ์เด้อ
ท้าวเวสสุวรรณให้บูชาสักการะอยู่เด้อพี่น้อง
โบสถ์เพิ่นก็มีการอยู่ชั้นสองครับย่างขึ้นมาชั้นสอง
โบสถ์วัดหายโศกก็จะมีสองชั้นชั้นล่างจะมีลูกนิมิตครับเพิ่นบ่ได้ฝังลูกนิมิตได้ครับวัดนี้
ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับปางสมาธิ อยู่ในโบสถ์ เย็นสบายดีครับอากาศนี่แดด
มีลูกนิมิตเก้าลูกครับไว้ให้บูชา
ร้อนมาก
แปะแผ่นทองเป็นความสิริมงคลส่วนชั้นสอง
แต่ข้างในโบสถ์เย็นสบาย ท่านใดสนใจอยากมาสักการะ
พายางขึ้นไปครับ
พญาครุฑปรเมศวร
ชมโบสถ์เพิ่นครับถือแสงแดดก็จะสีแดงอลามสวยงามครับผม
เรียนเชิญนะครับเด้ออยู่วัด หายโศก
ผู้ใดบ่ทันได้มาก็แวะมาบูชาเด้อครับเด้อ
บ้านหายโศกอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีเฮานี่แหละครับเด้
สวยงามครับ
อ
บ่ไกลบ่ไกลครับห่างจากอำเภอเมืองอุดรตัวเมืองอุดรธานีประมาณสามสิบเจ็ดโลครับผม
อยู่ใกล้ๆกับวัดสะมณีครับ ห่างกันแค่ สี่กิโลเมตรครับพี่น้อง ไหว้
ใกล้ๆวัดสะมณีห่างจากวัดสะมณีอยู่ประมาณสี่กิโลเมตรครับ
พระ วัดนั้นก็มาไหว้พระวัดนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับพี่น้องเด้อภายในโบสถ์เนี่ย
และญาติสนิทมิตรสหายสุผู้สุคนเด้
เย็นสบายนะครับ
อ
ชมฝาผนังข้างในงามๆนำกันครับ
อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง
ชมวัดชมว่าเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไป
วัดสวยงามในอำเภอหนองหานมีมากมาย สวยงามครับ
มาทำบุญทำทาน เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่ารักษาดูแลซ่อมแซม ให้แก่พระพุทธศาสนา เป็นการบำรุงทำนุทนุบำรุงศาสนาให้คงอยู่ยั่งยืนตลอดไปครับนี่ชมโบสถ์ข้างในครับ ก็จะมี พระพุทธรูปให้กราบไหว้ครับผม พระพุทธรูปก็เปรียบเสมือนกราบไหว้พระพุทธเจ้า เดี๋ยวเฮาพาชมรอบๆนะครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายลองเปิดพัดลมเลยครับข้างบนนี่ ลมพัดเย็นสบายขนาดข้างนอกนี่แดดฮ้อนฮ้อนนะครับฮ้อน ฮ้อนให้ฮ้อนว่าเดินชมไปน้ำกันนะครับ ค่อยๆชมกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ชมรอบๆครับ รอบๆสวยงาม เย็นสบายสบาย ขอขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนเด้อครับ เด้อโปรดติดตาม อี พี ต่อไปครับ ว่าเฮาสิไปเยี่ยมชมวัดใดในจังหวัดอุดรธานี ดินแดนอารยธรรม ห้าพัน ปีนะครับพี่น้องเด้อ